หายหมดเลย
นี่นี่เครื่องของช่างเองยังค้างอ่ะเครื่องลูกค้าไม่ชิบหายมาด้วยเนี่ย โอ้โห แต่ยังไม่มีโทรตามเลย ดีเลย สงสัยเป็นกันแล้วมั้ง
ไม่มีใครมาไม่รู้ เออ เดี๋ยวเขามาใหม่เขามาจูนเขาก่อนอีกกี่วัน พี่อีกกี่วัน ประมาณสิบวันมั้ง ครับเดี๋ยวเขามาใหม่นะ ดูอีช่องที่มีไปก่อน
ได้เลยค่ะ
น่ะ
งั้นก็ตามใจจ้ะ
ก็หายหมด
ยังไงก็ต้องระวังตัวด้วยนะ ค่ะ แล้วพบ
อ่ะดูดูก็หน้าขึ้นมาแต่แต่ รู้จักชื่อโอ้แต่มันจำไม่ได้ คืนไปเดี๋ยวก็ เหมือนเดิม หายหมด แต่จนให้ให้มันมาทีเดียวเลยมาจูนทีเดียวเลยว่ะ เคลียร์ทีเดียว ดี มันออกจากแม่ไป มาแล้ว มาหมดเลย ดูมีมามันก็จะเห็นไม่มี อะไร
เอ้าเฮ้ย ไม่ได้ว่ะ เกิดอะไรขึ้นวะ แฟกแฟกก็ยังไม่หาย ดูใครมาวะ ไปดูใครมาดูไปดูเร็วใครมา ดูเร็ว เฮ้ย O2 แม่ง OTA ค้างว่ะ เนี่ยขนาดของช่างเองเนี่ย
มันจะค้างไง
แฟกแฟกก็ไม่หาย
โอทีเดี๋ยวเมื่อบ่ายลูกค้าเขาบอกมันไม่ยอม up เลย
เออเนี่ย
up ค้าง factory เจอบ่อยๆเป็นงี้แหละ
แฟกแล้วแฟกสองสองสามรอบแล้วเนี่ยถ่ายวิดีโอเป็นหลักฐานเนี่ย
เหรอ
ถ่ายวิดีโอเลยเนี่ย
เฮ้ยมันเป็นที่นั่นไอ หัว
ใช่เหรอ
อืมหัวจาน หัวเราเนี่ย
ไม่ใช่ข้อมูลล้มเหลวนี่นะ
เออหัวจานแล้วจานอยู่ไหน
หลังบ้าน
เท่าไหร่จานกี่ฟุต
หกฟุต
ลองเปลี่ยนหัวดิ
ไม่เกี่ยวหรอกมิ้น
ซีทูนะหัว
เออลองเปลี่ยนดู
จำนั่นตัวนี้มันก็เป็นเว้ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดบันทึกก่อน
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนหัวดูก่อน
ไหนโอ้